สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซลล์นุปฏิพัฒน์ออโต้ วันนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอนะครับเจ้ารถ SUV คันนี้กันนะครับจะเป็น นี่ MU-X นะครับ Isuzu MU-X ตัวนี้จะเป็น 1.9 DVD Auto นะครับ นี่ ลูกค้าท่านใดที่ตามหานะครับรถ SUV อยู่นะครับ ผมก็จะแนะนำคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ สภาพดีนะครับไม่น้อยนะครับรถรับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 DVD Auto นะครับ ราคาอยู่ที่ 769,000 บาทนะครับเป็นรถปี 2016 นะครับ นี่ทะเบียนก็สวยนะครับเรามาดูด้านหน้ากันดีกว่า นี่ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับนี่ กระจังหน้าโครเมียมนะครับสวย นี่ ตัวนี้นะจะได้เป็นสเกิร์ตแต่งแล้วนะครับสเกิร์ตแต่งรอบคันร้านเราใส่ให้นะครับเป็นของแถมให้ลูกค้านะครับ มีไฟตัดหมอกมีไฟ daylight นะครับตัวนี้ ทะเบียนก็สวยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันดีกว่านะครับ นี่ จะเป็นล้อแม็กเดิมนะครับจากโรงงานนะครับดอกยางใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้ นะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับโครเมียมนะครับตัวนี้ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับดูสีรอบๆคันนะครับ สีใหม่มากนะครับสีเงาวิ้งเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดตามหานะครับ Isuzu MU-X นะครับตัวนี้ 1.9 DVD Auto นะครับราคา 769,000 บาทนะครับแนะนำมาที่ร้านเรานะครับปฏิพัฒน์ออโต้ นะครับ หรือติดต่อมาทางเบอร์ผมได้เลยนะครับเซลนุปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ เบอร์ผมก็จะลงไว้ใน ลงไว้ให้นะครับแล้วก็ ID Line ก็ลงไว้ให้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับยังไงดูสเกิร์ตหลังสเกิร์ตหลังก็สวยนะครับตัวนี้ไม่ได้สเกิร์ตรอบคันนะครับสเกิร์ตหลังสวยนะครับจะเป็นเหมือนมีสี่ท่อเลยครับแต่จะเป็นท่อหลอกนะ แต่สวยอยู่นะครับนี่ ดูรอบๆคันนะครับ สวยมากครับคันนี้สีขาวมุกนะครับตัวนี้จะเป็นขาวมุกนะ ลองเปิดดูข้างหลังนะครับ นี่เบาะก็พับได้นะครับพับได้นอนราบลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับถ้าจะนั่งก็เอาขึ้นมานะครับตัวนี้ จะมีตัวช่องชาร์จด้านหลังด้วยนะครับ ตัวช่องชาร์จตะขอเกี่ยวของ นะครับพวกนี้ นะครับเยอะแยะ ใช้ได้นะครับ แล้วก็จะมี นี่ พวกแม่แรงอะไรก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีของเก็บของได้นะครับใส่รองเท้า ค่อนข้างกว้างนะครับด้านหลังแล้วก็ใส่ของได้เยอะ นะครับ ลูกค้าท่านใดนะที่ตามหานะครับรถครอบครัว MU-X นะครับตัวนี้สีขาว ค่อนข้างสวยนะครับสีนี้ลูกค้าตามหากันเยอะนะครับ นี่ ลูกค้าท่านใดตามหาอยู่นะครับแนะนำติดต่อมาเลยนะครับอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านภายในกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราดูกันแค่คร่าวๆก่อน ปึ๊บนี่ด้านภายในนะครับ ประตูก็ระบบไฟฟ้านะครับรอบคันนะครับ นี่ไงเบาะ นะครับเดี๋ยวดูคร่าวๆก่อนนะครับ ด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับนั่งสบายแผงประตูข้างจะมีเป็นลายไม้นะครับแบบนี้ ตกแต่งด้วยลายไม้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ นี่เบาะออกสีครีมหรือสีเบจนั่นเองนะครับสวย นะครับ ใหม่มากครับทั้งเบาะทั้งภายในนะครับหลังคาคอนโซลใหม่มากนะเดี๋ยวเรามา ลองสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์กิโลกันดีกว่านะครับ ของเรานะครับรับประกันไมล์แท้นะครับไม่มีการกรอไมล์ปรับไมล์แน่นอนนะครับนี่ ลองผมสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ลูกค้าดูนิดนึงนี่ตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันดีกว่านะครับ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนิดนึงนะครับ ผมดูแจ็คก่อน เสียงเงียบมากครับ รถเครื่องเดิมๆเสียงเงียบนะครับรับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน นี่นะครับตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 86,983 กิโลเมตรนั่นเองนะครับไมล์ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับ นี่เป็นไงลูกค้าไมล์แท้นะครับเช็คศูนย์ได้นะครับ โอเค นี่นะครับเรามาดู ชุดเครื่องเสียงนะครับก็จะเป็น วิทยุ CD MP3 ตัวนี้ได้เป็นจอมาแล้วครับทัชสกรีนได้นะครับลูกค้าก็เลือกได้เลยบลูทูธ USB CD FM AM นะครับบลูทูธได้หมดนะครับตัวนี้นะลูกค้า ท่านใดนะตามหาอยู่นะครับมาเลยนะครับร้านเรานะครับปฏิพัฒน์ออโต้หรือโทรมาเบอร์ผมก็ได้นะครับเซลล์นุปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ 0895154102 นะครับ นี่เป็นไงเกียร์ออโต้นะครับนี่มีรีโมทด้วยนะครับ นี่เป็นรีโมทของ Isuzu เองเลยนะครับตัวนี้ โอเค นี่ครับในช่องเก๊กเก็บของด้านหน้าก็จะมี book service คู่มือมาให้นะครับยังมีครบอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแอร์แบ็กคู่นะครับนี่แอร์แบ็ก1ตัวนะครับ แล้วก็มีแอร์แบ็กอีก1ตัวนะครับที่พวงมาลัยนะครับตัวนี้นี่ พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับ ปรับเปลี่ยนเพลงโทรเข้าโทรออกได้นะครับตัวนี้ โอเค รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับคอนโซลสีดำนะครับ ช่วงคอนโซลสีดำนะครับตัดกับเบาะสีครีมหรือสีเบจนั่นเองนะครับค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับมีช่องเก็บใส่แว่นนะครับด้านหน้านี่มีใส่แว่นด้วย ไฟนะครับตัวนี้ นะครับไฟใช้กดอย่างนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนี่ครับมีจอกลางด้วยนะครับ ผมเอาลงแป๊บหนึ่งนี่นะครับจะเป็นจอกลาง โอเค ลูกค้าท่านใดนะครับจอกลางมีแอร์หลังนะครับตัวนี้จะเป็นแอร์แยกนะครับจะเป็นแอร์หลังอีกต่างหากนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าปะ ด้านหน้าก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปนั่งด้านหลังดูซิว่ามันจะกว้างจริงไหม นี่นะครับโอ้โหด้านหลังนั่งค่อนข้างที่จะกว้างนะครับนั่งสบายดูนะครับขาผมเหลือเยอะมาก นะครับ นั่งสบายนะครับนี่จะเป็นปุ่มปรับแอร์หลังนะ แต่ผมปรับกล้องก่อน โอเคเดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึงนี่นะครับเป็นปุ่มปรับแอร์หลัง นี่นะครับหมุนไปเลยอยากได้ความแรงอะไรหมุนไปเลยเพื่อความเย็นนะครับจอกลาง นี่ นะครับ ได้ครบแล้วนะครับตัวนี้ถือว่าลูกค้าได้ค่อนข้างที่จะครบนะครับ ออกไปก็ออกต่างจังหวัดได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทางเบอร์ผมได้เลยนะครับ หรือ ID Line มาก็ได้ทัก LINE มาก็ได้นะครับ แล้วผมให้ข้อมูลแบบชัดเจนอีกรอบหนึ่งค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ด้านหลัง โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายนอกอีกรอบหนึ่ง นั่งสบายมากครับ นี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยเครื่องเงียบมากนะครับ นี่เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับท่านใดสนใจนะครับ Isuzu MU-X นะครับ ปี 2016 นะครับ 1.9 DVD Auto นะครับ ราคา 769,000 บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับฟรีดาวน์เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับทางร้านเราตอนนี้ นี่ไฟ daylight ในสตาร์ทเครื่องครับไฟ daylight จะติดค่อนข้างที่จะสวย นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทางเบอร์ผมได้เลย 0895154102 นะครับ เซลล์นุปฏิพัฒน์ออโต้ร้านเราอยู่ มีนบุรีหนองจอกนะครับกรุงเทพเส้นเลียบวารีคูขวานั่นเองนะครับ หาไม่ยากครับร้านเราติดกับถนนใหญ่เลยวิ่งมายังไงก็เจอร้านเรานะครับร้านเราค่อนข้างที่จะใหญ่สุดในเส้นนี้แล้วนะครับเส้นหนองจอก นี่รถวิ่งผ่านนะครับยายก็เห็นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อมาทางเบอร์ผมนะครับรถอยู่ไม่นานแน่นอน ก็วันนี้ผมก็ขอจบคลิปรีวิวเจ้า Isuzu MU-X นะครับคันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะว่าผมจะเอาคันไหนเป็นคัน ลงให้ลูกค้าดูต่อไปหรือว่าลูกค้าท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนชมรุ่นไหนก็คอมเมนต์ได้มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้ดูนะครับ วันนี้ผมก็ขอสวัสดีก่อนนะครับ